สวัสดีครับผมช่างต้อมนะครับ วันนี้จะพามาดูเคส เทรลเบลเซอร์ ปี 2017 นะครับ อาการที่เจอก็คือ เวลาเข้าเกียร์ เดินหน้านะครับเกียร์ D มันรอประมาณ 3 วินาทีนะครับปกติเข้าปุ๊บมันต้อง รอนิดนึงครับแป๊บหนึ่งไม่ถึง 1 วิหรือ ช้าสุดก็ประมาณ 1 วิแต่นี่มันรอ แบบช้า รอประมาณ 3 วิ นะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ D ให้ดูนะครับว่ารถมันจะวิ่งไปเลยหรือเปล่าหรือว่ามันจะรอกี่วินะครับ เข้าเกียร์ D นะครับ 1 2 3 ประมาณ 2-3 วิ นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะไม่รอนะครับเอาใหม่นะครับ เข้าเกียร์ D นะครับ 1 2 3 ประมาณ 3 วิ นะครับ 2-3 วินะครับปกติเข้าแล้วมันจะ รถ เข้าเกียร์ D เสร็จมันจะวิ่งไปเลยนะครับ หรืออย่างน้อยรอประมาณสักวิหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูโค้ดนะครับโค้ดที่โชว์ก็จะมีโค้ด P0872 P0989 นะครับตามนี้เลย สวิตช์แรงดันน้ำมันเกียร์ 3 สวิตช์แรงดันน้ำมันเกียร์ 5 แรงดันต่ำนะครับเดี๋ยวเราจะลบไปก่อน ลบไปเลย ลบ อีกที จะลบออกไหม ลบออกไปแล้วนะครับ อันนี้ลบโค้ดเฉยๆนะครับลบโค้ดเฉยๆแล้วลองดูใหม่ว่ามันหายไหม ไม่หายนะครับรอเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะทำการ นะครับ รีเซ็ต แรงดัน นะครับ น้ำมันเกียร์นะครับ เกี่ยวกับ การปรับเกียร์นะครับ อันนี้ค่าก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดรีเซ็ตไปเลย กดรีเซ็ตนะครับ ปึ๊บ รีเซ็ตเรียบร้อยแล้วเห็นค่าไหมครับ เปลี่ยนไปไหม โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาเข้าเกียร์ D ดูนะครับว่ามันจะไปเลยไหม ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย นะครับไม่ต้องรอแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แค่เรารีเซ็ตเฉยๆนะครับ มันก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้รีเซ็ตแล้วนะครับ ก็เข้าเกียร์ D ปุ๊บ เห็นไหมครับ ไม่รอละไปแล้ว อันนี้เป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ไว้สำหรับเป็นข้อมูลนะครับ ท่านที่ทราบอยู่แล้วนะครับว่า ปัญหาจากจุดนี้ นะครับมา เกิดจากอะไรก็ สามารถเข้าไปรีเซ็ตใช้เครื่องมือตัวนี้รีเซ็ตได้เลยนะครับ หรือท่านที่ยังไม่ทราบก็ เป็นข้อมูลไว้นะครับผม ขอบคุณครับ นะฮะฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ ช่างต้อมสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ 0824549483 นะครับ ขอบคุณครับ